สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้เพื่อนๆมีเมนูกันหรือยังคะ วันนี้มีเมนูนำเสนอผัดหน่อไม้ใส่หมูค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาเข้าครัวทำกันเลยค่ะ วันนี้หมูของเรานะคะเหลือในตู้หน่อยหนึ่งค่ะ เราก็จะเอาหมูของเรามาหั่นเป็นชิ้นแบบนี้ค่ะ เมนูนี้ทำง่ายๆแต่อร่อยอร่อยค่ะ เราก็จะหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบนี้เลยค่ะ หั่นหมูของเรานะคะ หั่นหั่นหั่นอย่างนี้เลยค่ะ จะติดมันหน่อยๆนะคะ เป็นเนื้อหมูค่ะ หรือว่าเนื้อแบบติดมันหน่อยๆค่ะ เราก็เอามาผัดใส่หน่อไม้ได้นะคะ เพราะว่าหน่อไม้เราต้มไว้แล้วนะคะ เราก็จะใส่ใบกะเพรานิดนึงค่ะ แล้วก็พริกแกงที่เราโขลกไว้ค่ะ หลังจากนั้นเราหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบนี้เลยค่ะ หั่นไปเรื่อยๆจ้า หลังจากเราหั่นหมูของเราเสร็จแล้วนะคะ เราก็เตรียมด้วยนะคะ เตรียมกระทะของเราจ้า เทน้ำมันลงไปให้เดือดๆนะคะ แล้วก็เอาเนื้อหมูที่เราหั่นใส่ลง ใส่ลงไปแล้วเราก็โคเลโคเลแบบนี้เลยค่ะ หรือว่าผัดผัดนะคะ ผัดจนกว่าหมูของเราจะสุกค่ะ ให้หมูของเราแห้งพอประมาณนะคะ เมนูเช้าวันนี้อร่อยสุดๆเลยค่ะ เป็นเมนูโปรดนะคะ กินกับไข่ดาวก็อร่อยค่ะ ไข่เจียวก็อร่อยสุดๆค่ะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดจนกว่าหมูของเราจะแห้งค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ พอหมูเราแห้งแล้วนะคะ เราก็โคเลโคเลโคเลสักพักหนึ่งค่ะ หลังจากโคเลสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะเอาพริกแกงที่เราโขลกไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็ผัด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 แบบนี้เลยค่ะ พอผัดพริกแกงของเราหอมเข้าที่แล้วนะคะ เราก็เอาหน่อไม้ดองของเราใส่ลงไปเลยค่ะ ที่เราต้มแล้วนะคะ หลังจากใส่ลงไปแล้วก็โคเลโคเลโคเลแบบนี้เลยค่ะ ตามด้วยเราก็จะเติมน้ำลงไปนะคะ เติมน้ำลงไปแล้วนะคะ ตามด้วยเราก็จะมาปรุงรสด้วยผงนัวค่ะ ผงนัวแล้วเราก็จะใส่รสดีลงไปค่ะ ใส่รสดีลงไปแล้วนะคะ ตามด้วยน้ำปลาจ้า น้ำปลาแล้วก็ใส่น้ำมันหอยลงไปเลยค่ะ พอใส่ลงไปแล้วก็โคเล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 แบบนี้เลยค่ะ โคเลโคเลโคเลให้เข้ากันแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นพอเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะปิดฝาไว้ค่ะ พอเปิดฝาขึ้นมาอีกทีสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดหน่อไม้ใส่หมูหอมมากๆค่ะ รสชาติไม่ต้องถามถึงกลมกล่อมสุดๆค่ะ หลังจากโคเลโคเลเราก็จะปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ ตามด้วยเราชิมดูจืดนิดนึงเราก็จะใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปแล้วเราก็โคเลโคเลให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เอาใบกะเพราที่เราเด็ดไว้นะคะ ใส่โรยลงไปเลยค่ะ ทำไมเราต้องใส่ใบกะเพราคะ ถ้าเราใส่ใบกะเพราแล้วมันจะเพิ่มความหอมค่ะ รสชาติกลมกล่อมค่ะ ผัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เราก็ปิดไฟค่ะ เตรียมจานเลยจ้า เตรียมจานตักใส่จานเลยค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ผัดหน่อไม้ใส่หมูอร่อยอร่อยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามา